มาแล้วส่งแสบทุกคน sound check วันนี้ ที่เชียงใหม่จ้าแอสของแอสกาล่า สัญญาต่อหน้าร้านสกาล่ามาแล้ว วันนี้เขาดาวด้วยกันกับนุกปายนะทุกคน วันนี้เขามาคนละคันกันจ้า อืมสองแสบ นุกน่าจะมารถของค่ายไปไปโอดิโอก็นั่นแหละรถเขา เอ็นดูทุกคน สองแสบน่ารักเนาะ ยังไม่เห็นแต่ได้ได้แล้วแอสกาล่าขยี้อีกจ้า แอสกาล่าขยี้เอ่อรอยสัก เอาซิเอาซิแอด อืมแอสกาล่าขยี้รอยสักที่แขนอีกแล้ว มาถึงแอสกาล่าก็ส่องเลย ส่องดูแขนไปเอ๊ะแขนคนโก้เลย รอยสักเขาอ่ะ อืม ไม่มีใครเอ่ออะไรนะ แอดคือแอคปั่นตัวจริง แอคปั่นนกปลายตัวจริง สัญญาต่อหน้าร้านสกาล่า วันนี้มีลำเพลินด้วยนะทุกคน พี่ชายของพวกเขา อืม วันนี้เขาคงเขาดาวด้วยกันนะลำเพลินนะ เขาเจอกันคงแบบ น่าดูเลยเนาะ น่าดูนะดูดูแอสกาล่า แอสกาล่าขยี้จ้ะ นี่ขยี้รอยสัก เอาซี
น้องๆให้ฟังนะครับ เราจะได้ยินเสียงน้องๆไปด้วยกันเนาะ
ฮัลโหลเช็ค
โอเคครับ
เช็ค one two two สวัสดีครับ
แล้วน้องคุยอะไรกับ
เช็ค one
คุณตองนะฮะนุกอาจจะไม่ได้คุยเท่าไหร่ฮะแต่คนคุยน่าจะเป็นคันคนคันหลังฮะ
two
หรือไม่แน่ก็โดนแซวไปทั้งคู่ครับ เบาเสียงตรงนี้นิดนึงแล้วเบาเสียงดนตรีนะครับ
สวัสดีครับ ปีหน้าพรุ่งนี้ คืนนี้ ก็เข้าไป ครับ
สวัสดีครับอ่ะน้องๆจะขึ้นแล้วนะฮะแต่ผมปิดเสียงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเสียงบนเวทีรอให้นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงน้องยาวๆนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้เราเหมือนกับอยู่ใน อยู่ในนั่นเลยอะในหนังทัศน์ที่เขาเล่นบาสต่อยกันอะวันนี้อาจจะอาจจะซาวไม่นานนะ เอาคนละเพลงพอแล้วเพราะว่ามีพี่ๆพี่ลำเพลินแล้วก็พี่ๆเขาจะต้องมาซาวอีกนะครับอ่ะโอเคครับผมเสร็จแล้วขอบคุณมากนะครับ
One, two, three, yeah, ha ha.
ใส่เสียงแป๊บนึง
ยังมันเบาอยู่เอ้ย
เขาว่างดใส่เสียงบน
ไอบอล
รอก่อนรอก่อน
เสียงไม่ได้หายนะครับ เดี๋ยวก็เหมือนกำลังรอรอนักดนตรีปล่อยเสียงปล่อย sound มานะครับ ไม่หายไม่หายครับ เออน้องๆเหมือนจะรอร้องเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งใจเย็นนะฮะ sound เสียงไม่ได้หายนะครับ ผมปล่อยเสียงบนเวทีให้เพราะว่าคิดว่า sound บนเวทีน่าจะเริ่ม sound ได้แล้ว
Two, three, เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าโหโห
นะครับ เสียงมีไหม เสียงมีครับ แต่ว่าบนเวทีไม่ได้ส่งเสียงมานะครับ
One, two, two,
เสียงผมไม่ได้หายนะครับ โอเคไหมหน้าจอโอเคไหม ถ้าโอเค เดี๋ยวผมจะได้หยุดพูดนะฮะ <laughs> กลัวจริง ๆ เลยเข้ามาเสียงหาย ไม่ได้หายครับไม่ได้หาย อ่ะโอเค เดี๋ยวผมรอหน้าจอตอบว่า ถ้าเสียงไม่หายผมจะปล่อยน้องยังไม่ได้ซาวเพราะว่า
เพลงอะไรดีมา
คือน้องไม่ได้พูดนะครับ ก็เลยไม่มีเสียง
สวัสดีปีใหม่ กูจะคอรัสให้ก็ร้องเสียงธรรมดา สวัสดี สวัสดีปีใหม่
เดี๋ยวเราไม่ต้องเอาไมค์ออกห่างไว้
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ ไอ้รักใครไม่ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้รักกันนานๆทุกปีไปเลย